โคตรเดือดวอลเลย์บอลย้ำแค้นเวียดนามวันนี้ศึก วี ที วี ครับ สองพันยี่สิบห้า ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป หลังเจอนัดแรกตบตู้แช่แหกกระจาย วันนี้กลับมาตบตู้แช่อีกครั้งจะเป็นแบบไหนไร้กติกา ท้าดวลกันตัวต่อตัววันนี้ห้ามพลาด ในขณะที่ศึกชิงแชมป์โลกลุ้นเกมสามเจอยักษ์แห่งลุ่มน้ำไนล์ตัวอย่างใหญ่อียิปต์โคตรโหดตบกระจายเป็นแบบไหนแต่ที่สำคัญสื่อจีนตีข่าว วงการวอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังจะมีปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลอัปเดตกันสุดๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีแข่งนะต้องดูว่าการเจอกันของทีมชาติไทยเนี่ยที่ไม่มีกติกาที่ไป VNL เนี่ยในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ผสมเนี่ยเจอกับเวียดนามวันนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าตู้แช่เนี่ยนะครับดาที่ฮองเนี่ยเจอกับเราเราไหวไม่ไหวนะครับขณะเดียวกันครับที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็คือชิงแชมป์ชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับใน ยู สิบเก้า เราเจอกับยักษ์อียิปต์อย่างสูงเลยครับโอ้โหต้องบอกนะครับว่าเขามาแบบตัวอย่างใหญ่ตัวอย่างสูงนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็เป็นเกมเดือดเหมือนกันนะเออต้องบอกเลยครับว่าสาวไทยหลังจากที่เอาชนะแคนาดามาก็ต้องบอกว่าขวัญและกำลังใจของเราเนี่ยเพียบพร้อมนะครับแต่ว่าโอ้โหเจอยักษ์อียิปต์หรือว่ายักษ์แห่งลุ่มน้ำไนล์เข้าไปนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อายุอานามนี่ไม่ได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าส่วนสูงนี่ค่อนข้างดีนะครับบวกกับเราผิดพลาดตบติดบล็อกเงี้ยนะครับคือเจอบล็อกไปเนี่ยสถิติเนี่ยวันนี้ต้องยอมรับจริงหลังจากที่เราลุ้นนะเกือบจะ comeback ได้เพราะเราโดนนำไปสองต่อศูนย์เซตยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้าแล้วเราก็กลับมาได้ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ไอเซตที่สี่นี่เกือบชนะนะครับมาอยู่กันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองแต่เราไปแพ้ยี่สิบห้า ยี่สิบสองเลยจบไงนะครับแต่พอมาดูตัวเลขแล้วเนี่ยโอ้โหอียิปต์บล็อกไปยี่สิบทีนะครับเสิร์ฟเอสไปสิบเอ็ดทีนะครับแต่ว่าเราเนี่ยเอาไม่ลงนะเขาผิดพลาดไปยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับเราก็ผิดพลาดสิบเจ็ดครั้งเหมือนกันคือบอลเอ่อวอลเลย์บอลเด็กเนี่ยมันจะผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างไรก็แล้วแต่มันก็เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ของ ยู สิบเก้า ด้วยเพื่อที่จะต่อยอดอนาคตนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยของน้องไอซ์เนี่ยนะฮะอย่างณัฐวรรณ ภาไทยสงฆ์นะครับหรือว่าจะเป็นแคปหมูเองสุภาวดีเนี่ยนะครับก็ทำได้โอเคอยู่นะมีสิบหกแต้มสิบสองแต้มคนอื่นก็สิบสาม สิบเอ็ดแต้มอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเฮ้ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไปสักทีเดียวนะครับถึงขนาดที่ว่าสื่อจีนก็ต้องออกมาพูดถึงเฟิ่งคุนเหมือนกันนะครับคือเขาบอกว่าเฟิ่งคุนเนี่ยคือจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นนี้ครับสิบเก้าปี เอฟ ไอ วี บี Volleyball Girl U สิบเก้า World Championship เนี่ยแข่งกันวันที่ สองถึงสิบสาม กรกฎาคม ซึ่งแข่งกันที่โครเอเชียและก็เซอร์เบียนะครับ จีนเนี่ยเขาบอกเลยว่าการแต่งตั้งเฝิงคุนเนี่ยนะครับเข้ามาคุมทีมไทยเนี่ยถือว่าเป็นการเกาถูกที่คัน เป็นการแก้ไขถูกจุด นี่คืออดีตมือเซตระดับตำนานของทีมชาติจีน คือถ้าไม่เอาตำนานขนาดนี้มาสอนแล้วจะเอาใครล่ะครับ นี่เขาเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก มาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเก้า อย่างเต็มตัว สื่อจีนยังบอกอีกนะครับว่าการเข้ามาของเฝิงคุนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไม่เพียงแต่ว่าเป็นการแต่งตั้งโค้ชต่างชาติเท่านั้นนะนี่คือสิ่งที่มันจะยกระดับวอลเลย์บอลไทย ยกระดับการพัฒนาเยาวชนวอลเลย์บอลไทยทั้งระบบ เพราะมันทีมชุดนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ฝีมือนะ เต็มไปด้วยพลังแห่งความหวังใหม่ นักกีฬามีความกระหาย นักกีฬาต้องการที่จะโชว์ศักยภาพที่สำคัญนะครับ เฝิงคุนจะช่วยขัดเกลาวิธีการคิด ผมว่าวิธีการคิดเนี่ยสำคัญสุดๆว่าเฮ้ยควรจะตีแบบไหนควรจะเซตยังไง คือหลักในการคิดเนี่ยถ้าหากว่ารู้แล้วมันต่อยอดได้เลย แต่ถ้าไม่รู้กว่าจะรู้เนี่ยมันจะเลิกแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับ มันก็จะมีการจ่ายบอลโค้งหน้าโค้งหลังนะครับ ตัวเซตสำคัญสุดๆ แล้วเราได้ประสบการณ์ตรงจากคนที่เป็นระดับโลกเนี่ยมันจะไม่ดีเชียวเหรอครับ เนี่ยแหละครับ คือนอกจากนั้นเนี่ยสื่อจีนยังวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกว่าหนึ่งในจุดแข็งสำคัญที่เฝิงคุนจะนำมาเสริมให้กับทีมไทย คือการควบคุมจังหวะเกม ความนิ่ง ความเยือกเย็น อ่า ความนิ่งนี่บอกได้เลยว่าคือกุญแจพิชิตทุกอย่างครับ คือถ้าคุณนิ่งพอ ถ้าคุณใจเย็นพอ คุณใช้เวลาเพียงเสี้ยววิเนี่ยทำให้มันนาน แล้วคุณตัดสินใจได้ภายในเสี้ยววิ แล้วมันแล่นอยู่ในหัวคุณไปมาไปมา แล้วคุณแก้ได้เนี่ย คุณจะเป็นสุดยอดนักกีฬาแน่นอน ซึ่งถือว่าแตกต่างจากระบบเดิมของไทยนะ จีนเขาว่าไอเนี่ยทำไมเราถึงดี เพราะว่ามันแตกต่างจากระบบเดิมของไทยที่เน้นความเร็ว เน้นความพริ้วแต่มันไม่มีสมดุล เขามองเนี่ยชาติที่พัฒนาแล้วเขาบอกว่าไทยเร็วจริง เก่งจริง บอลเร็วจริง พลิกเร็ว พลิ้วเร็ว แต่ความสมดุลมันต้องมี อันเนี้ยคือเราก็ต้องฟังนะคนที่มันอันดับหนึ่งของเอเชียเนี่ยนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทีมเยาวชนหญิงของไทยมักทำผลงานอยู่ในระดับกลางถึงดีในเวทีโลก แต่การมาครั้งนี้ของเฝิงคุนถูกมองว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะยกระดับการฝึกซ้อมอย่างก้าวกระโดด แต่เอาจริงนะ ถ้าเราทำได้นี่โคตรเจ๋งเลยเฝิงคุนนี่ตำนาน แล้วก็ปูทางไปสู่การสร้างทีมชาติชุดใหญ่ที่แข็งแกร่งอีกด้วย ทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ครับอยู่ในกลุ่ม เอ เนี่ยแหละ ที่จะเล่นกับโครเอเชีย อียิปต์นะครับ แคนาดา เม็กซิโก เยอรมัน โดยเราผ่านมาแล้ว สาม เกม ด้วยโปรแกรมเก็บตัวต่างประเทศ แมตช์อุ่นเครื่องกับทีมในชาติเจ้าภาพ รวมถึงการเสริมสร้างโครงสร้างเยาวชนแบบครบวงจร เฝิงคุนจึงไม่ได้มาเพียงแค่คุมทีม แต่ยังเป็นตัวแทนของการนำเข้าวัฒนธรรมแห่งชัยชนะครับ มาเพื่อชนะว่างั้นเถอะ มาเพื่อพิชิต มาเพื่อ conquer พิชิตครับจากจีนมาสู่ระบบไทยที่คาดว่าจะเปลี่ยนโฉมทั้งแนวรับแนวรุกการฝึกซ้อมระบบรูปแบบวิธีการเล่นที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในเวทีโลกนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่จะต้องเพิ่มและก็ต้องปรับต้องจูนกันสำหรับทางด้านของ ยู สิบเก้า แล้วครับภายใต้การคุมทีมของเฝิงคุนด้วยครับในขณะที่วอลเลย์บอลหญิงอีกชุดหนึ่งนะครับนั่นคือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ครับหลังจากเอาชนะออสเตรเลียเนี่ยเข้าชิงอันดับห้าศึก วี ที วี ครับแล้วครับแล้วก็ไม่ได้เจอใครที่ไหนครับเจอเวียดนามโอ้โหเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด คือคราวนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือว่าเราจะได้เห็นแล้วแหละว่าชุดนี้เนี่ยเกมก่อนหน้านี้ที่เราชนะไปเนี่ยเรามีพี่ดาวกติกาแก้วพินเข้ามาช่วยเยอะมากเราถึงเอาชนะ ยู ยี่สิบเอ็ด ได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีน้องๆเล่นกันเองเราจะสามารถทำได้ไหมตรงนี้ต้องพิสูจน์แล้วนะครับเพราะว่าเกมนัดนี้เนี่ยเจอกับเวียดนามเจอดานที่ฮองเนี่ยที่บอกว่ามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีความสงสัยว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วก็เป็นตู้แช่เป็นลูกน้องของตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกก็สงสัยกันอยู่ดีแหละครับถ้ามันมีเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆด้วยความแข็งแรงด้วยความกำยำของเจ้าตัวเนี่ยนะครับแต่เอาละครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเปิดนะครับสนามนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพ่ายแพ้ไปก่อนนะในเกมแรกแพ้ให้กับรัสเซียนะครับแล้วก็มาเอาชนะทางด้านของเวียดนามได้นะครับซึ่งไทยเนี่ยเอาชนะเวียดนามไปสามต่อหนึ่งเซตเรียกฟอร์มได้สำเร็จและเราก็มาแพ้ให้กับไต้หวันอีกรอบนึงซึ่งตรงนั้นก็พอจะคาดการณ์ได้แล้วล่ะครับว่าโอ้โหกระดูกชิ้นโตหลายๆทีมนี่เราน่าจะผ่านยากและเราก็ร่วงลงมาเจอกับการจัดอันดับนะครับในอันดับ ห้าถึงแปด ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเราแพ้ฟิลิปปินส์ไปขาดลอยเลยศูนย์ต่อสามเซตนะแต่เนี่ยเราเพิ่งจะมาคืนฟอร์มเอาชนะออสเตรเลียแต่ว่าออสเตรเลียเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งมากถ้าพูดกันตามตรงนะครับก็เอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะครับขาดเลยสบายและก็ได้เข้ามาเจอกันในรอบจัดอันดับห้าเนี่ยนะครับใครชนะได้ที่ห้าไปไทยเจอกับเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเราเอาชนะมาแล้วอย่างที่บอกไปว่าสกอร์เนี่ยสามต่อหนึ่งเซตสามสิบสาม สามสิบเอ็ดคือโคตรเดือดยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบแปด เอาจริงๆรูปเกมเราดีกว่าแต่ว่าแค่เราไม่ประคองและเราก็ไม่ทำให้มันต่อเนื่องไปติดเล่นไปนิดนึงหรือว่าติดประมาทไปหน่อยนะครับเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถทำสกอร์กลับมาได้ทันสกอร์ไหลอ่ะนำ เจ็ดศูนย์ เงี้ยนะฮะหรือว่านำระยะห่างเจ็ดเนี่ยโดนตีตื้นกลับมาเสมอและพลิกแพ้อย่างเงี้ยมันก็มีให้เห็นนะครับอ่ะยังไงเป็นกำลังใจให้สำหรับวอลเลย์บอลชุดนี้เช่นเดียวกันในการเจอกับเวียดนามนะครับก็เอาชนะให้ได้เพราะว่าเกมนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรีแพ้ไม่ได้แหละครับแพ้ใครก็แพ้อย่าแพ้เวียดนามอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ